ภารกิจ ลุยป่าหามะพร้าวครับ ไม่รู้จะมีไหม ไปดู ดูดู นี่มีน้ำ ใช้ไม่ได้ครับลูกนี้ ต้น ต้นมะพร้าว มีไหม มันมีแต่หน่วยเหี่ยวเหี่ยว คือฟังคุณ ลอยน้ำมาใส่เบิดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเก็บมะพร้าวครับ ลอยน้ำหนีไปเบิดแล้ว โอ้ย
แต่ในที่สุดเราก็หาจนเจอ แต่ว่าดันมีเจ้าของแล้วล่ะสิ แต่เราก็ต้องเอา ขอนะตัวเหี้ย
นี่นะครับวันนี้ หลังจากที่เราไปเสาะหาตั้งหลายที่ครับ ได้ลูกมะพร้าวลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะมาปอกกันดูว่า กะลาจะใหญ่หรือเปล่านะครับ ฟังเสียง มีน้ำนี่แสดงว่าใช้ได้ เดี๋ยว เราจะข้ามขั้นตอน การปอกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตอนที่ปอกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมแง้มดูเลยครับมีหนอครับมีหนอ นี่ครับขาวๆเห็นไหมเห็นไหม ไหนอะ กล้องกล้องกล้องเดี๋ยว นี่นี่นี่ นี่ เห็นขาวขาว ขาวขาวขาว นี่แหละหน่อมาแล้ว ดีใจ ส่วนมากมะพร้าวในนิคมมันตายครับผมไปเจอมา ในนิคมบางปูเนี่ย ใต้ต้นอ่ะ มันมีหน่อโผล่มาแล้วพ้นเปลือกมาแล้วแต่ว่าไม่รอด มันแห้ง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำสารเคมีหรือว่าเป็นเพราะ มันโดนแดดเผามันนะครับ ผมไปเดินดูใต้ต้นมันเนี่ย เจอหลายลูกจะได้ลูกเดียวส่วนมากมันจะฝ่อ ถ้าเป็นบ้านผมก็จะเรียกมะพร้าวหลอด แต่กะลานี่ก็ ใช้ใช้ได้ครับสวย ลูกกลมสวยเลย เดี๋ยวเรา เลี้ยงราก ให้มันงอก แล้วค่อยมาแต่งทรงมันอีกที แต่อันนี้ผมก็ยัง ไม่ลงแลกเกอร์ผมจะปอกไป แบบหยาบๆก่อน จะได้ไม่เปลืองแลกเกอร์ เดี๋ยวมันตาย โอเค นี่ถือว่า ประสบผลสำเร็จ ในการหาลูกมะพร้าวครับ ผ่านไปอีกวัน กับชีวิตคนอย่างฉัน หน้าที่การงาน ที่ดูแข็งขัน ช่วยใครเขาใคร มีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใคร คน ที่เขาเฝ้ารอฉันกลับมา ลองอย่างนี้บ้าง ลองไปเรื่อย กูนะกู นี่จุดเริ่มต้นแรกๆครับ จากคนที่ไม่เคยทำเลยนะครับ ก็ดูใน YouTube เอาครับ แรงบันดาลแรงบันดาลใจ ในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเข้าพรรษาที่ผมก็ไม่ได้ค่อยไปกินเหล้าไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็หาอะไรทำครับเพราะผมเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้ ผมเป็นนักกิจกรรม ทำนู่นทำนี่ ทำไปเรื่อย เหนื่อยก็พัก แต่วันนี้ ไปเจอ ต้นเป็นมะพร้าวไฟสวยเลย แต่หาเจ้าของไม่เจอ กะว่าจะจอบร้อยแล้วล่ะ สวยมาก สีเหลืองสีส้ม ถ้ายอดออกมาก็คงจะแบบ ส้มปี๊ด หายาก ก็แต่งไปเรื่อยๆข้าวก่อน แต่ชื้นใจละหน่อมันออกมาแล้ว นี่เราก็ได้เพาะเองสองลูกแล้วสองลูก ดูว่าผลงานเราจะเป็นยังไงนะ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับมือใหม่ทุกท่านนะ ที่อยากทำบอนไซมะพร้าวนะครับ เริ่มจากเราหาเองครับหาวัตถุดิบหา เมล็ดพันธุ์เองนะครับ นี่เรียกว่าเริ่มจากศูนย์จริงๆครับ ไม่มีใครสอนนะครับดูใน YouTube เอาเนี่ยครับ ครู YouTube ครับทุกวันนี้ เดี๋ยววันนี้มีผลงานอีกอันหนึ่งครับที่ผม ลงกระถางไว้ ทำผิดสูตร ใบมันตายแล้วเดี๋ยวผมต้องไปตัดใบวันนี้แต่งใบด้วยอีกต้นหนึ่ง อย่างว่าแล้ว อยู่สมุทรปราการบางปูบ้านเรา จะหาลูกมะพร้าวนี่หายากนะครับ นี่มีกี่ที่นะครับ ในนิคมเนี่ย <coughs> แต่อินทผลัมก็มีนะครับในบางปู ไปซื้อกินมาแล้วครับ ไอ้ที่ไม่คิดว่าจะมีมันก็มีนะครับ อย่างอินทผลัมนะครับ อยู่ตรงบริษัทอะไรที่เลยซอยหนึ่งไปครับ ใครอยากกินก็ไปหากินได้ครับ ครึ่งโลร้อยแปดสิบ จัดมาแล้ว หวานใช้ได้อยู่ น่าจะโอแล้วนะ สวยนะ ทรงไหนเนี่ย นี่ถ้า ทำเป็นรากหุ้มลงมาเนาะ อาจจะสวย เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ออกหน่อยมันหนาหนาไม่เท่ากัน เดี๋ยวมันจะรากของไม่สวย เอาเครื่องซักผ้าเริ่มทำงานแล้วครับเสียงดังอืดอาดอืดอาดแหละ แม่บ้านก็ซักผ้าครับวันนี้ ก้นแหลมเฉียบไม่คมครับลูกนี้ ใหญ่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 จริง เท่าหัวมันเลย โอ้ย หัวล้านออก ได้แล้วหนึ่งลูก ก็จะลกๆเลยทีนี้ แล้วคุณแม่บ้านก็จะบ่นนะครับ แต่มีดนี่ก็ดีนะบางๆเนี่ยแต่ผ่าเปลือกมะพร้าวยังแข็งได้ แข็งจริง โปรโมทมีดไปด้วยยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ไม่มียี่ห้อ บอกมะพร้าวได้ สับมงสับหมูได้ ตรงนี้เนี่ยยี่ห้อ เพนกวินแบรนด์ Made in Thailand ตาเพนกวินนะครับใช้ได้ เฉาะนี่ไม่มีปัญหา ไม่บินไม่เบี้ยวสองลูกแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีลูกที่สามอ่ะ เดี๋ยวดูต่อไป โอเคอันนี้เดี๋ยวก็จะไป แช่น้ำ เอาขวดมาแล้วก็ตัดแล้วก็จุ่มลงไป ประมาณสัก เนี่ย สองเส้นนะนี่มัน จุกยาวอยู่ โอเคครับ คน ไว้เจอกันคลิปหน้าปอกมะพร้าวสองคลิปไปแล้วเนี่ย บ๊ายบาย